ก็เอาเหมือน คราวก่อน คือมีใครอยากจะถามสดก็ถามได้ที่เขียนมาก็มี 4-5 ข้อ ถ้าถามเป็นภาษา ไทย อาตมาจะตอบเป็นภาษาไทย ถามเป็นภาษาอังกฤษตอบเป็นภาษาอังกฤษ มีคำถามว่า ทำไมคนเอาเรื่องที่ไม่จริง ของข้าพเจ้าไปพูดด้วยเจ้าค่ะ เราวิเคราะห์อย่างนี้ คือคนที่เอาเรื่องไม่จริงของเราไปพูด เราแบ่งเป็นสองก่อน คือหนึ่งคนที่รู้ไม่จริงว่าไม่จริง และประเภทที่สองที่เชื่อว่าจริง บางคนอาจจะเอาเรื่องที่ไม่จริงของเราไปพูด โดยเชื่อ ว่าจริงก็ได้ นี่เมื่ออันนี้แบ่งเป็นสองกลุ่ม แบ่งขั้นที่สองก็คือเจตนาของคนพูด ก็หนึ่งคือคนที่ เชื่อ ว่าจริง แต่ มีความไม่หวังดีต่อเรา อาจจะ พูด เพราะ เชื่อว่าเราจะเสียหาย นั้นเขามีเจตนาทำให้เราเดือดร้อนทั้งที่เชื่อว่าจริง บุคคลที่สองก็เชื่อว่าจริง หวังดีต่อเราแต่เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างถือว่าต้องเปิดเผย ปิดบังไม่ได้ ซึ่งอันนี้อาจจะมีน้อยอาจจะเป็นไปได้ยาก ส่วนกลุ่มที่สองที่รู้ว่าไม่จริง รู้ว่าไม่จริงเนี่ยถ้าเจตนาดีมันคงไม่มี ก็มีเจตนาร้าย ต้องการให้เราเดือดร้อน นี่คนที่ รู้ว่าไม่จริงหรือเชื่อว่าจริง พูดให้เราเดือดร้อน เพื่ออะไรเพราะอะไร ก็อาจจะเป็นเพราะเขาอคติต่อเราแต่เรา เคยทำให้เขา เดือดร้อนในอดีตเราเคยพูดเรื่องไม่จริงของเขา ให้คนอื่นฟัง เขาก็อยากจะแก้แค้น แล้วเขาอาจจะอิจฉาเรา หรือไม่ชอบเราด้วยเหตุผลใดๆอันคนไม่ชอบ เราอิจฉาเรา อคติต่อเรา เขาจึงพูด นั่นเราอยู่ในโลกมันก็เป็นอย่างนี้ มีคน หลายประเภท ทีนี้เราจะไปห้าม คนอื่นไม่เอาเรื่องไม่จริงของเราไปพูดก็คงห้ามไม่ได้ ห้ามได้แต่คนเดียว คือห้ามตัวเอง ว่าเมื่อเรา รู้สึกทุกข์ใจ เสียใจเดือดร้อนใจ เพราะคนเอาเรื่องไม่จริงของเราไปพูดทั่วไป เราก็เห็นความทุกข์นี้แล้วเราก็จะคิดว่าอย่างน้อยที่สุด เราจะไม่ทำอย่างนั้น เรื่องไม่ดีของคนอื่น หนึ่งเราก็ไม่มั่นใจ 100% ว่าจริงหรือไม่จริง ทั้งที่คนที่เล่าให้เราฟังเขาเชื่อ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วเราต้องดูเจตนาของตัวเองว่า พูดต่อเพื่ออะไร นั้นเราก็บอกว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะไม่เป็นคนประเภทนี้ เราจะไม่เป็นคนเอาเรื่องของบุคคลที่สามมาเล่าต่อ บางคนเนี่ยมันไม่ใช่เจตนาร้ายเท่าไหร่ เพียงแต่เป็นคนอย่างว่าไม่สำรวม มีเรื่องอะไรของใครอยู่ในใจมันเก็บไว้ไม่ได้ต้องเล่าต่อ ถือว่าเป็นความสนุกสนานบ้าง หรือว่า ต้องการให้มีความสำคัญต้องการเป็นคนที่มีรู้ความลับบางอย่างเราให้คนอื่นฟังให้เราเห็นเราเป็นคนที่มีข้อมูลที่คนอื่นเขาไม่มี เหมือนก็เป็นการยกตนขึ้นมาในชุมชนว่าเราเป็นคนมีความรู้อะไรหลายอย่างที่คนทั่วไปไม่มี นี่ก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราก็บอกว่าคนอื่นแล้วห้ามไม่ได้แต่เราห้ามตัวเองก็ดีแล้ว แล้วก็การที่ตัวเอง ไม่พูดอย่างนั้นก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งก็เป็นการสร้างกรรมดี ซึ่งที่ก็เป็นการ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่คนไม่ ใส่ร้ายเราแต่ไม่เสมอไปมันไม่ใช่ว่าจะป้องกันตัวเองได้ในทุกๆเหตุการณ์แล้วแต่ว่าคนรอบข้างเป็นยังไง แต่ มีหลักสำคัญในการพูดคุยกับเพื่อน ระวังที่สุดเรื่องการพูดถึงคนที่ไม่อยู่ต่อหน้า เราถามตัวเองว่า เรื่องนี้ที่พูดนะ ถ้าคนนั้นเขาอยู่ตรงนี้เขาจะรู้สึกยังไงไหม เขาจะรู้สึกเป็นทุกข์ไหมเขาจะเขินไหมเขาจะอายไหม ถ้าอย่างนั้น เราพูดทำไม เราพูดเพื่ออะไรสมควรจะพูดไหม การสำรวมไม่นินทาลับหลังแต่เป็นคุณธรรม เป็นทำให้ เราเป็นที่ไว้วางใจ กันและกัน เพราะว่าถ้ามีใครที่ชอบนินทาเพื่อนลับหลัง เราก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะถ้าเราไม่อยู่นี่เขานินทาเราหรือเปล่า คงจะ <laughs> นินทาเหมือนกันไปเป็นคนขี้นินทาชอบนินทาคนอื่นเป็นความสุขของคนบางคน นั้นเราอยู่ในโลกก็ถือว่าเรื่องนี้คน ไม่มีสติกับการพูดส่วนใหญ่ สำรวมไม่ได้ยิ่งเกิดบรรยากาศครึกครื้น เป็นกันเองยิ่งดื่มสุราไปแล้ว ความละอายความเกรงกลัวความระมัดระวังความรอบคอบไม่ค่อยจะมี สิ่งที่ปกติไม่พูดก็พูดได้ง่าย นี่ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับการสวดมนต์ บทสวดแรกที่ท่านเริ่มสวดก่อน ในทุกบทแล้วไม่มีคำแปล หนังสือบทอะไรครับ แปลว่ายังไง เป็นแค่การขึ้น เราจะแปลภาษาอังกฤษ now let us chant นะก็แล้วแต่บทแล้ว let us chant the verses on loving kindness คือหันตมยังเมตตากรณังโรมาเส มันเป็นการ ชวนให้ หมู่คณะช่วยกันสวดบทนั้นบทนี้ ครับนมัสการท่านอาจารย์ ศิษย์มีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับกุมารทอง ตามความเข้าใจของศิษย์กุมารทองคือวิญญาณของเด็กที่ตายแล้ว ถูกพระปลุกเสก แล้วนำไปให้ ผู้ที่ปรารถนา ครอบครัวเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและช่วยเหลือ แต่การทำอย่างนี้ไม่ถือว่าบาปหรือ การนำวิญญาณของเด็กมาเก็บไว้ ทำให้วิญญาณนั้นไม่ได้ไปเกิด ก็บาปเลยฮะ สงสาร ไสยศาสตร์เดียวเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะยุ่งด้วยอันตรายอันตรายมาก อาตมามีเพื่อน ตายเพราะไสยศาสตร์ หนึ่งรูปเกือบตายหนึ่งรูป เป็นเรื่องที่น่ากลัว แล้วผู้ที่ เข้าไปยุ่ง ด้วยถือว่าสนุกมั่ง เทมั่ง ต้องการมีพลังเหนือคนอื่นมั่ง ก็ล่อแหลมต่อการทำบาปตกนรก นั้นถึงแม้ว่าเจตนา ถ้าหากว่าเจตนาของผู้ที่ เล่นเรื่องกุมารทองก็คือต้องการให้คนมีครอบครัวมันไม่ใช่ เรื่องที่เราควรจะ ยุ่งด้วย แต่คนมีบุญ ตามเหตุปัจจัยในอดีต เรามีครอบครัวก็มีไม่มีก็ไม่มี มีก็ดีอย่างเสียอย่างไม่มีก็ดีอย่างเสียอย่าง
อาจารย์เจ้าคะ อันตรายยังไงเจ้าคะ ไปยุ่งกับไสยศาสตร์อันตรายยังไงเจ้าคะ
คือมันเป็นการยุ่งกับพวกอมนุษย์กับสิ่งที่ มองไม่เห็นแล้วก็เป็นการใช้พลังบางอย่างที่เรารู้ไม่เท่าทันซึ่งบางทีก็จะมาครอบงำเรา แล้วก็ทำให้เราเมาอำนาจ แล้วก็ไปทำบาปกรรมก็ทำได้ง่าย
อาจารย์ครับอยากทราบเรื่องของเพื่อนพระ
<laughs> ก็วันหนึ่งไป พระเพื่อนพระไทย อาตมาไป เยี่ยมพระฝรั่งอยู่ที่โรงพยาบาล ก็ปรากฏว่ามีเพื่อนรูปหนึ่งอยู่ในห้องติดกัน เลยก็ไปเยี่ยมท่านท่านก็เป็นยังไงท่านก็ให้ดูเอ็กซเรย์อยู่ในท้องก็มีตะปู 3-4 อัน แล้วก็ ท่านก็เล่าว่าโดนของ อาตมาถามว่าหมอเขาว่ายังไง เขาว่าหมอไม่เชื่อ หมอไม่เชื่อไสยศาสตร์ แล้วอาตมาอธิบายแล้วเขาอธิบายได้ยังไงว่ามีตะปูไปอยู่ในท้อง เขาบอกว่าคงจะเผลอ ตอนฉัน <laughs> อันนี้คือความงมงายของนักวิทยาศาสตร์ ฉันข้าวเหนียวไม่กิน กินตะปูไปด้วยมันจะเป็นได้ยังไงนะ อีกรูปหนึ่งที่เสียชีวิตไป ก็พระรุ่นเดียวกันไปสร้างสำนัก ต่างจังหวัด แต่เป็นพระที่ชอบ เทศ แรงๆเปิดลำโพงแล้วก็ เปิด เสียงด่าพระวัดบ้านด่าคนนั้นคนนี้ ให้คนได้ยินทั่วไปเลยไปสร้างศัตรู ศัตรูก็แก้แค้น แล้วก็ มรณภาพไป จะมรณภาพเพราะเราเสียชีวิตเพราะพวกนี้จะดูที่เล็บ เล็บจะดำๆ แต่เรื่องนี้ <laughs> สรุปแล้วว่าอย่าไปยุ่งไม่ว่าโดยลักษณะยังไงพวกอมนุษย์พวก ทรงเจ้าอะไรๆที่ เรา ไปเล่นกับมันก็เรียกว่าเล่นกับไฟก็ว่าได้ เพราะเป็นเรื่องที่ เราไม่รู้เท่าทันว่าเป็นสิ่งเป็นเล่นกับสิ่งมีอำนาจที่ เป็นอันตรายต่อศีลธรรมของเราเองแล้วก็เป็นอันตราย แม้จนกระทั่งชีวิตของเราด้วย ในกรณีของพระก็ไม่ได้ เล่นเองโดยตรงแต่ว่าก็มีความก้าวร้าว แล้วก็มีการปฏิบัติที่ทำให้มีศัตรู ในหมู่ในจังหวัดต่างจังหวัดที่คนเล่นไสยศาสตร์กัน กราบนมัสการพระอาจารย์ขอให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ด้วยเจ้าค่ะ ใน อริยสัจสี่ ทุกข์ ก็ เป็นชื่อของ ชีวิต ของปุถุชนทั่วไป ที่ ขาดความสุขที่แท้จริง นั้น คำว่าทุกข์หรือทุกขะในภาษาบาลี มีมันเป็นสเปกตรัมฮะมีตั้งแต่หยาบไปถึงละเอียด หยาบสุดไปถึงละเอียดสุดนี่ก็รวมมาเรียกว่าทุกข์ ทุกข์อย่างหยาบเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยทุกขเวทนาแรงๆทุกกายทุกใจ แรงๆแต่ถ้าทุกข์ใน ระดับละเอียด ก็รวมถึง ความสุข ในฌาน หรือความสุขที่ละเอียดอ่อน ก็ยังถือว่าทุกข์เพราะยังไม่ใช่ ความสุขที่แท้จริง นั้น ธรรมชาติของ จิตใจ ที่ มีกิเลส ก็คือ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่มีคำว่าพอ เลยได้ความสุข อะไรมา ความสุขนั้นมันอยู่กับเราไม่นาน มันก็แปรปรวนไป เปลี่ยนแปลงไป โลกนี้ชีวิตนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงปรวนแปรตามเหตุตามปัจจัย อันนั้นก็เป็นธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ผิด ไม่เป็นปัญหา ปัญหา ก็เกิดขึ้นเพราะทุกคนต้องการความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นความคิดผิดของมนุษย์คือ แสวงหาหรือหวังต้องการ ความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่ไม่เสื่อม จากสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงหรือความเสื่อมเป็นธรรมดา นั้นประสบการณ์ของมนุษย์จะมีความบกพร่องอยู่เป็นนิจ ทั้งคำว่าทุกข์ทุกขะ จึงแปลว่าบกพร่องอยู่เป็นนิจ จะแปลว่า imperfect ก็ได้ unsatisfactory ก็ได้ คือไม่สามารถโลกนี้ไม่สามารถจะสนองความต้องการ อันแท้จริง ในจิตใจของมนุษย์ พุทธองค์จึงเรียกว่าภาวะนี้ทุกข์ แล้วสาเหตุสำคัญ ท่านกำหนดว่า ตัณหา สมุทัยเหตุก็คือตัณหา แต่ตัณหาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าตัณหาอย่างเดียว เพราะว่าตัณหา คือความอยากที่เกิดจากอวิชชา เมื่อเราไม่รู้ไม่เข้าใจสิ่งไหนแล้วก็เกิดความอยาก อยู่ตรงนั้นก็เรียกว่าตัณหา แต่ถ้าเราเห็นอะไรตามความเป็นจริงแล้วเกิดความอยากแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นตัณหาและไม่ใช่สมุทัย เช่นสมมติว่าเราเห็นว่าคนนี้เป็นทุกข์มาก เขาทรมานมาก แล้วเกิดความอยากว่าอยากจะช่วยเขา เราไม่ได้ถือว่าความอยากนั้นเป็นตัณหา เพราะเป็นความอยากที่เกิดขึ้นจากการเห็นความจริง เห็นภาวะทรมานของเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง เกิดความต้องการเกิดความอยากที่จะช่วยลดความทุกข์ ความอยากอย่างนี้เราไม่ให้ชื่อว่าตัณหาเราถือว่าฉันทะ และไม่ได้อยู่ในอริยสัจข้อที่สองคือสิ่งที่ควรละแต่ว่าอยู่ในอริยสัจข้อที่สี่คือมรรคเป็นสิ่งที่ควรจะพัฒนาและควรจะส่งเสริม ดังนั้นเราพุทธองค์ท่านตรัสว่า ทุกข์นี่ก็คือทุกข์ให้กำหนดรู้นี่ทุกข์มันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไร เพราะความอยากไม่ใช่นะ เพราะอยากได้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อยากให้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอย่างนี้ แล้วมันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็เป็นทุกข์ ต้องการสิ่งที่เราชอบ ให้มั่นคงหนักแน่นไม่เสื่อมเลยเป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่เมื่อมันเปลี่ยนไปก็ทำใจไม่ได้ พระองค์จึงตรัสให้เราเห็นว่าทุกข์เพราะ สมุทัย ข้อที่สามนิโรธก็คือไม่ทุกข์ พุทธองค์ตรัสไว้ว่าเรามีทุกข์เพราะอวิชชาและตัณหา แต่ความไม่ทุกข์ก็มีเหมือนกันการพ้นทุกข์ก็มีเหมือนกัน และการพ้นทุกข์นั้นเกิดด้วยอริยมรรคมีองค์แปดคือการประพฤติปฏิบัติ ตรงตามหลักคำสอนพุทธเจ้าซึ่งเป็นระบบองค์รวม ที่ให้เราปฏิบัติทางด้านพฤติกรรมจิตใจและปัญญาพร้อมๆกัน ในอริยมรรคแปดสองข้อแรกสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะความเห็นชอบความดำริชอบเป็นเรื่องของปัญญา เป็นการปรับ ความเชื่อถือ ค่านิยมเป้าหมายชีวิตอะไรให้มันตรงตามความเป็นจริง เมื่อเรา จับสัมมาทิฏฐิได้แล้วสัมมา สังกัปปะความดำริ ต่างๆ ความคิดต่างๆก็จะสอดคล้องกับค่านิยมกับ คุณค่าต่างๆจากเป้าหมายต่างๆในจิตใจ กลายเป็นความคิดที่ปลอดจาก กามความหลงไหลอยู่ในโลก เป็นความคิดในทาง ช่วยเหลือ คนอื่นโดย พร้อมด้วยเมตตาและกรุณา ส่วนทางพฤติกรรม ก็มีสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะ ก็เป็นเรื่องของศีลธรรม เรื่องการสำรวมกายวาจา และการประกอบอาชีพที่ไม่เบียดเบียน สังคมไม่เบียดเบียนคนอื่นซื่อสัตย์สุจริตไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ก็สามข้อสุดท้ายอยู่ในหมวดของสมาธิ คือความเพียรชอบ นั่นก็คือความภาคเพียรพยายามป้องกันจิตใจ ไม่ให้สิ่งเศร้าหมองที่ยังไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ ข้อที่สองก็คือเมื่อสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วเราต้องยังสามารถระงับสิ่งไม่ดีนั้นได้ และข้อที่สามคือ ปลูกฝังสิ่งดีๆที่ยังไม่เคยเกิดให้มีขึ้น และข้อที่สี่คือดูแลรักษาพัฒนาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วให้ดียิ่งขึ้นไป ข้อต่อไปก็คือเรื่องสติ การระลึกรู้ ในธรรมชาติของกาย ของเวทนา เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆความรู้สึกที่เกิดดับตลอดเวลา มีสติกับจิตใจอารมณ์อยู่ในใจ แล้วก็มีสติรู้เท่าทัน สิ่งที่ทำให้จิตใจเจริญและจิตใจเสื่อมเรียกว่ามีสติในธรรม รู้ กายเวทนาจิตธรรม สมาธิคือการฝึกให้จิตใจ อยู่เหนือนิวรณ์ให้จิตใจ หนักแน่นมั่นคงผ่องใสเบิกบาน ภายในสงบจากอกุศลธรรมทั้งหลาย จิตใจที่ หนักแน่นมั่นคงมีสติมีสัมปชัญญะในลักษณะนี้ คือจิตใจที่มีคุณสมบัติพร้อมที่จะเกิดปัญญา ปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ ทำให้เราพ้นจากทุกข์แต่ปัญญาที่มี ที่สามารถถอดถอนกิเลสโดยสิ้นเชิง จะเกิดจากการศึกษาการพัฒนาการฝึกอบรมกายวาจาใจทุกๆด้านพร้อมๆกัน เสียก่อน ไม่นั้นปัญญาจะไม่มีกำลังพอ จากนั้นก็มีการวิเคราะห์ความเป็นอยู่ ของผู้มีกิเลส ว่าเอกลักษณ์ก็คือทุกข์คือความไม่สมบูรณ์ ความไม่ perfect ของชีวิต สิ่งนั้นมันไม่ใช่การดลบันดาลจากพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ชะตากรรม ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำใจ แต่มันสิ่งที่ เกิดขึ้นและเป็นอยู่เพราะเหตุปัจจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัณหา ความคิดความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากดีอยากเป็น เป็นต้น แต่ว่าภาวะที่พ้น เป็นอิสระจากทุกข์นี้ได้เพราะด้วยการละตัณหา ละตัณหาด้วยปัญญาซึ่งเป็นผลของการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด นี่ก็คือ อริยสัจสี่